ชายชรากับพญามัจจุราช ชายชรายากจนคนหนึ่งอาศัยอยู่ตัวคนเดียว เขาต้องเผชิญกับความยากลำบากตั้งแต่ตอนเป็นหนุ่มจนกระทั่งแก่ และหาเลี้ยงชีพด้วยการหาฟืนไปขาย วันหนึ่ง เขาเข้าไปหาฟืนในป่าตามปกติ แต่ระหว่างทางกลับบ้าน เขารู้สึกหนักและเหน็ดเหนื่อยเป็นอย่างมาก ไม่มีเรี่ยวแรงเหมือนอย่างเดิม และคิดน้อยใจในโชคชะตาของตน ชายชราจึงโยนมัดฟืนลงจากบ่า พร้อมตะโกนขึ้นด้วยเสียงอันแหบแห้งว่า
ข้าแต่พญามัจจุราช โปรดมาเอาชีวิตอันไร้ค่านี้ไปเสียทีเถิด ข้าไม่ต้องการมันอีกต่อไปแล้ว
ทันใดนั้นพญามัจจุราชก็ได้ปรากฏตัวขึ้นและถามว่า
เมื่อครู่นี้เจ้าว่าอย่างไรนะ ข้าฟังไม่ถนัด
เมื่อเห็นพญามัจจุราช ชายชราจึงหวาดกลัวเป็นอย่างมาก และตอบคำถามด้วยน้ำเสียงอันสั่นเทาว่า
อ๋อ ไม่มีอะไรหรอกท่าน ข้าเพียงแค่อยากหาคนช่วยยกมัดฟืนใส่บ่าให้หน่อยเท่านั้นเอง
เมื่อพูดจบ ชายชราจึงรีบแบกมัดฟืนขึ้นและเดินจากไปอย่างรวดเร็ว นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า ไม่มีใครอยากเผชิญกับความตาย แม้ว่าจะต้องทุกข์ทรมานเพียงใดก็ตาม